เดี๋ยวเราทุกคนนะครับอยู่กับ FilllykungTH นะครับก็อยู่กับ Minecraft 20D Minecraft ใน part ที่ 9 กันแล้วนะครับสำหรับ part นี้นะครับก็อาจจะไปบุกเบิกที่ Nether ไปหา Netherrack อะไรแบบนี้มาประดับบ้านอย่างเช่นไอเอามาเผาไอเป็น Nether Brick เนี่ยอย่างแรกก็ต้องนอนก่อนนะครับเพราะตอนนี้มันตอนกลางคืนกันแล้วนะครับโจโจ <coughs> โอเคนะครับก็ part นี้เดี๋ยวก็จะไปบุก Nether เพื่อไปหาพวกแร่ใน Nether นะครับก็โดยเฉพาะ Nether Quartz แต่ที่อยากได้ตอนนี้ก็คือไออะไรวะเขาเรียกว่าอะไรวะ Nether ไอ อะไรวะ Nether Wart อยากได้ Nether Wart ตอนนี้นะครับที่ใจที่อยากได้ตอนนี้ซึ่ง มาเราก็ต้องค่อยๆหาเหมือนจะมี dungeon ตรงนู้น เราต้องวิ่งฝ่าไปเลยอันนี้โอ้ไม่ควร งั้นเปลี่ยนใจก่อนดีกว่า งั้นไปเอา glowstone ก่อนแล้วกันเอาไอ้ glowstone ตรงนู้นน่ะเอามาประดับบ้านนะครับเดี๋ยวก็ที่การหาหินก็ขุดจากไอ้นี่ไปเลยครับเราไม่ต้องไปไอ้นี่ ถ้าไม่ต้องไปเสียเวลากับไอ้อะไรวะ โอ้เสียงแก๊สมันน่ากลัว โอ้ยนะครับก็ไม่ต้องไปเสียเวลาไปหยิบไอ้ที่จากโลกปกตินะครับซึ่งโลกนี้เขาห้ามนอนกันนะครับถ้าคุณนอนเดี๋ยวได้รู้เลยครับ <laughs> ว่าจะเกิดอะไรขึ้น นะครับมาเดี๋ยวก็ตอนนี้เดี๋ยวก็ <coughs> craft ไอ้พวกนี้ก่อน นะครับเดี๋ยว เอาไอ้ netherrack มาก่อนเดี๋ยวจะต่อบล็อกขึ้นไป เหมือน pickaxe ว่ามันจะขุดเร็วอะไอ้ pickaxe หินเนี่ยยอมรับว่าขุดเร็วแล้วนะแต่ว่า รู้สึกว่าเป็นการลด durability ที่เร็วพอสมควรเหมือนกันอันนี้ โอเคได้ stack ใหม่ละ เดี๋ยวก็ขึ้นไปเอา glowstone เนี่ย glowstone มีเยอะแยะแต่ว่าก็ต้องควรจะระวังที่จะตกไปด้วยนะครับมา อันนี้ขึ้นไปอีก ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอันนี้ขึ้นไปอีก อันนี้พอละ แล้วก็ต่อบล็อกไปเลยครับอันนี้จึ๊บจึ๊บจึ๊บ โอ้ <sighs> สูงเกินบล็อกหนึ่งไม่เป็นไร ปึ๊บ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 โอเค นะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เดี๋ยวอยู่ไหนอยู่นี่ ต้องกด shift ไว้ครับอันนี้ถ้าไม่กด shift นี่มีโอกาสตกสูงมาก นะครับเดี๋ยวก็เอา เนี่ย เอาประมาณนี้ นะทำพื้นดินไว้รองรับ glowstone แล้วก็ตรงนี้มาถึงขอบตรงนี้จึ๊บ จึ๊บ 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 อีกบล็อกหนึ่งแล้วกัน จึ๊บ จึ๊บจึ๊บ จึ๊บ โอเค มา แล้วก็จึ๊บจึ๊บจึ๊บ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ ปึ๊บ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  โอเค แล้วก็เริ่มทำการขุดเจาะเอา glowstone เลยครับ แล้วก็ปึ๊บ รู้สึกโอกาส drop ก็น้อยตามไป ด้วยเดี๋ยว 11 19 8 7 6 โอเค จึ๊บ จึ๊บจึ๊บ จึ๊บ โอ้ รู้สึกเสียวครับ เสียวที่จะตกนี่แหละ ไม่ได้เสียวอะไรเลย <sighs> น่ากลัว น่ากลัวอยู่อันนี้ โอ้ <laughs> แตกคามืออีกแล้ว ไม่เป็นไร จึ๊บ เอา glowstone พกไปเก็บไปครับ เก็บไปเยอะๆครับ มันไม่ใช่ว่านานๆทีเรามา Nether ทีเราก็ต้องเก็บไปให้คุ้ม โอ้ จึ๊บ จึ๊บ โอเค ปึ๊บ ปึ๊บ 65 6 ได้มา 65 อัน โอเค ก็คุ้มอยู่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวกลับไปโลกปกติแล้ว เดี๋ยว ค่อยๆขุดแล้วก็วิ่งวิบากหนีไปเลยครับวันนี้ เพราะว่าถ้า pigman มันเห็นบางทีมันจะโจมตีเราด้วย มันมีโอกาสที่จะโจมตีเรา แล้วเราไม่ได้พกอาวุธมาด้วยนะครับ ปัญหา เดี๋ยวเราต้องวิ่งฝ่าๆไปเลย นะครับ โอเค ไม่มีตัวไหนมอง งั้นก็มาเพนละ โอเค นะแล้วก็วิ่งมาทางนี้ แล้วก็ปิดปึ๊บปึ๊บ โอเค <coughs> นะครับ ตอนนี้ก็จะสร้าง glowstone ออกมา จึ๊บจึ๊บปึ๊บได้ glowstone มา 16 อัน อันนี้เดี๋ยวเก็บไว้ใน chest ละกัน นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะทำเป็นโคมไฟประดับแถวนี้หน่อย นะครับ แบบให้มันดูสวยขึ้น <laughs> นะผมเป็นคนชอบประดับนู่นประดับนี่ก็ไม่ผิดอะไร นะ แล้วก็ เอาไม้มา แล้วก็จึ๊บจึ๊บ ปึ๊บ โอเค แล้วก็ สร้างไว้ตรงนี้แล้วกัน โอ้ เตี้ยเกินเดี๋ยว ต้องต่อบล็อก ปึ๊บ แล้วก็ปึ๊บ โอเค ปึ๊บ แล้วก็วาง glowstone ไว้ตรงนี้ แล้วก็เดี๋ยวทำเป็น fence อีก นะครับ ตอนนี้ต้องการ fence เดี๋ยว อยู่ไหนวะไม้ อ๋อ อยู่ในตัว <laughs> ปึ๊บ ทำไมไม่ 6 6 6 6 2 12 6 38 โอ้ จึ๊บ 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 โอ้ ไม่เป็นไร ช่างมัน ได้4อันก็พอแล้ว อันนี้ จึ๊บ แล้วก็ต่อตัวขึ้นไปอีก ปึ๊บ ปึ๊บ ปาบ ปาบ อะไรประมาณนี้ แล้วก็เดี๋ยวไปสร้างไอ้ trapdoor มา เอา trapdoor มาทำ ไอ้นี่ด้วย 4 อัน นะครับ เดี๋ยว trapdoor สร้างไงวะ อ๋อ รึบ โอเค แล้วก็มาวาง นะครับ อันนี้วางไว้สัก ประมาณ นี้ นี้ ตรงนี้ แล้วก็เอาแค่นี้พอแล้วกัน ตรงนี้วางไม่ได้ <laughs> ตรงด้านใต้วางไม่ได้งั้นก็โอเค แค่นี้แหละ แล้วก็เก็บ เดี๋ยวเก็บได้ละอันนี้ นะครับ แล้วก็ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ต่อไปไปทำอะไรดีว่า อ๋อ เดี๋ยวผสมพันธุ์แกะ เดี๋ยวเก็บไอ้ sugar cane โตมาแล้ว เดี๋ยว แต่ผมว่าเริ่มขยายฟาร์ม sugar cane ด้วยดีกว่า แล้วก็ผมลืมไปดูไอ้ <laughs> วิธี craft piston ลืมเดี๋ยวทำ part หน้าแล้วกันนะครับ ไอ้เครื่อง cobblestone generator V69 นะครับ เดี๋ยวเอา sugar cane มาแล้วก็ ไปทำฟาร์มใกล้ๆแล้วกัน นะ แล้วก็เดี๋ยวขุดทางมาแถวนี้ดีกว่า นะครับ เดี๋ยววางไว้ได้ตรงนี้ เอาไว้ใกล้ๆบ้านดีกว่า เดี๋ยวทำเป็นบ่อน้ำเล็กๆในแถวบ้านดีกว่า นะครับ เดี๋ยวอยู่ไหนว่า เดี๋ยวเอา shovel มาทำขุดบ่อ เอาเผื่อไหนดูว่าอันนี้อ่ะ shovel อยู่ไหนวะ อันนี้ยังไม่ครบ shovel จะบอกนะแตกไปแล้ว ไม่น่าแตกนะคราวก่อนจำได้ว่ายังไม่แตก อ๋อเนี่ยเจอละเจอละ แต่ก็ใกล้แตกแล้วล่ะงั้นก็เดี๋ยวสร้างอันใหม่ไปด้วยเลย นะครับ ปึ๊บปึ๊บ แล้วก็ปึ๊บ ปึ๊บ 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 โอเค เดี๋ยวไปขุดบ่อกันนะครับ <laughs> ขุดทำแม่น้ำครับ จึ๊บจึ๊บ ไหนดูซิ มีพื้นที่ตรงไหนที่น่าขุดบ้าง ไอเนี่ยขุดทิ้งไปเถอะ โอเค แล้วก็มาขุดตรงนี้แล้วกัน เดี๋ยวขุดไปก่อนเลย ปึ๊บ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  จึ๊บจึ๊บ เดี๋ยวก็เอาประมาณ เดี๋ยวไว้แถวนี้แล้วกัน จึ๊บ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  โอ้ แหลก <laughs> แหลก dirt นี่ไว้แทน netherrack เฮ้ย โอ้ย คันจมูก <sighs> โอเค แล้วก็ขุดไปเรื่อยๆครับ บ่อ ก็ทำบ่อให้มันดูกว้างๆนิดนึง นะครับ จะได้แบบปลูก sugar cane ได้เยอะเยอะหน่อย จึ๊บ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  มาไปเรื่อยๆครับ เราไม่รีบ จึ๊บ จึ๊บ จึ๊บจึ๊บจึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ <laughs> มีการขุดแถวต้นไม้ครับ <laughs> โอเค เดี๋ยวประมาณบ่อเอาประมาณนี้พอ นะครับ แล้วก็เดี๋ยวอุดตรงนี้ดีกว่า มันดูน่าเกลียด แล้วก็เดี๋ยวเริ่มละเลงขุดเอาไอ้ดินพวกนี้ออกไปก่อนเลย นะครับ แล้วก็เอาตรงนี้ออกละเลงตรงนี้ให้มันดูธรรมชาติหน่อย ละเลงตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้ ประมาณนี้เล็มๆไปนิดนึง นะครับ แล้วก็ขุดเดี๋ยวทำการละเลงขุดไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็เสร็จเองอันนี้ นะครับ เดี๋ยวต้นไม้ต้นนี้เดี๋ยวโค่นทิ้งด้วย เพราะว่ามันจะบังไม่ให้ sugar cane โต โดยเฉพาะไอ้ต้นนี้ด้วย มันจะมี2ต้นที่เราต้องโค่นทิ้ง นะครับ แล้วกูจะมาสร้างตรงนี้ทำไมวะเนี่ย <laughs> ไม่เข้าใจตัวเอง มาปึ๊บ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 จึ๊บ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 โอเค มาแล้วก็เริ่มวางน้ำได้เลยครับตรงนี้ โอเค แล้วก็เดี๋ยวเริ่มวางน้ำทำ Infinite ก่อนแล้วกัน น้ำมัน เอาเป็นว่าวางไว้ตรงนี้ก่อน แล้วก็โอ๊ย hunger หมด <laughs> แล้วก็มาตักตรงนี้ แล้วก็วิ่งไปตรงนู้น เอ้ยแหลก แล้วก็ทำนี้มันก็จะเต็มใช่ไหม ก็จะ เอ้ยเฮ้ย โอ้ โอ้ ตกใจ เดี๋ยวกดก่อนตรงนี้ โอ้ย ทำฟาร์มเละด้วยกรรม เดี๋ยวต้องเอาโฮมาพรวดินใหม่ แล้วก็ fence โอ้ fence หายด้วย โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวเอามา craft ใหม่อีกที เดี๋ยวเอาวางไอ้นี่ก่อน <laughs> อยู่ดีๆก็มาจ้าเอ๋เลย ใจ เดี๋ยว hunger หมด เดี๋ยวกินคุกกี้ก่อน เดี๋ยวก็สร้างคุกกี้ใหม่ด้วย ปึ๊บ เดี๋ยวพรั่วแล้วก็เดี๋ยว fence อีก3อันใช้ให้เป็นประโยชน์ โอ้ย ไม้อะไรนะ เก้าอี้มันทับไม้เมื่อกี้ <sighs> แล้วก็วาง1 2 3จึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ โอเค <coughs> โอ้ซีเป็น ก็ <coughs> จะถามว่าซีเป็นไร นะครับ ก็แล้วก็พรวดพรวด แล้วก็ แปะแปะ โอเค รอดครับ แล้วก็เดี๋ยววางดินแถวนี้หน่อย จึ๊บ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  โอเค แล้วก็วางน้ำ เดี๋ยวตรงนี้วางดินด้วยดีกว่า <laughs> แล้วก็วางน้ำไว้ตรงนี้ แล้วก็ตรงนู้นก็วางน้ำอีก <sighs> รู้สึกเหนื่อยมากวันนี้ มึนหัว โอเค วางน้ำตรงนี้ แล้วก็ยังไม่ได้ Infinite Water จะทำบ่อ Infinite ไว้ตรงนี้เลยดีกว่า ง่ายกว่าเยอะ จะได้ไอ้นี่เดี๋ยวจะได้เร็วขึ้น <sighs> แล้วก็วางไว้ตรงนี้ 1 2 เนี่ย วางไว้ตรง เดี๋ยวทำบ่อ Infinite ตรงนี้เลยแล้วกัน จึ๊บโอเค แล้วก็เอามาวางน้ำเอามาละเลงเรื่อยๆครับ จึ๊บ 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 ปึ๊บ คลิปนี้ก็คงจะเป็นคลิปที่เป็นการวางน้ำอย่างเดียว <laughs> แค่วางน้ำนี่ก็ปาเสียเวลานานแล้วอันนี้พูดได้เลย นะครับ ปึ๊บ อันนี้ไม่ใช่ โอเค ก็วางน้ำไปเรื่อยๆแล้วก็ เอ้ย ชิบหายปึ๊บ ก็ วางไว้ตรงนี้ ไอ้ตรงเนี้ยเดี๋ยว ไอ้เดี๋ยวขอดูก่อนนะต้องเดิมๆไอ้เนี่ย โอเค ค่อยชัวร์ แล้วก็วางไว้ ตรง นี้ แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือตรงไหนดีว่า อันนี้ก็ต้องตรงนี้ กับตรงนี้เลยก็ได้ตรง นี้ แล้วก็ตรง นี้ แล้วจุดประมาณจุดนี้ โอเคได้แล้วครับเดี๋ยวเริ่มเฉาะต้นไม้ลงได้แล้วนี้ แล้วก็ใช้ไอ้นี่ขุดแล้วกันเดี๋ยวเอาชุดเอ้ยสเกล โอ้โหเพ่นแป๊บ ไม่ก็ ปึ๊บปึ๊บนอน นอนก่อนเลย <laughs> ปวดหูก็ โอเค <coughs> แล้วก็เดี๋ยวเอาดาบไปด้วยแล้วกัน จึ๊บจึ๊บ ปึ๊บ มาดิครับเอ้ยเดี๋ยวมีขวานด้วยหรือเปล่าวะ ขวานมีไหมยังมีอยู่เปล่าขวานถ้าไม่มีเดี๋ยวสร้างใหม่เลยก็ได้ จะไม่มีแล้วงั้นก็สร้างใหม่ไปเลยแล้วกันขวานหิน มันจะประหยัดเวลาเราได้มากเลยครับปึ๊บ ก็ขวานติดตัวแทน แล้วก็ <coughs> เดี๋ยวไปเก็บสปาร์ต้าไอตัวนั้นก่อนเดี๋ยว hunger ไม่มีอีกเจริญแล้วไงมีสิทธิ์ตายเนี่ยโอ้ เฮ้ยให้กุฏิเอ้ย โอ้ ไม่ไหวไม่ไหว ไม่มีเลือดไม่มี hunger ด้วย เห็นก่อนแป๊บนึง โอ้ย รู้สึกบอทมันจะแม่นจังเนาะ แล้วก็เอา มี cocoa bean เยอะนี่หว่าทำไมไม่ใช้เดี๋ยวมี wheat เยอะแล้วก็ เดี๋ยวเอามาวางไว้สักตรงกลางสักเป็น2 3 4แล้วกัน ปึ๊บแล้วก็กินเดี๋ยวเอาชุดเกราะเหล็กไปสู้มันแล้วกัน นะครับเดี๋ยวค่อยๆกินคุกกี้ไปก่อน โอเค เดี๋ยวพบก่อเหล็กแล้วครับรอบนี้ ปึ๊บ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  จึ๊บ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 โอเค แล้วก็ดาบดาบดาบปึ๊บ มา เดี๋ยวมาไปไฟมาเลยครับ มาเมื่อกี้ทำกูเจ็บเนาะ โอ้ย โอ้โห ไอ้นี่มันไม่โอ้ คาสปาร์ตาแม่งเลย โอเค เดี๋ยวใส่เกราะเหล็กทิ้งไว้ก่อนแล้วกันนะครับ รู้สึกจะไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่ <laughs> นะครับ หลังจากที่โดนสเกยิงอัดไปหลายดอกพอสมควร แล้วก็ hunger ลดด้วย รู้สึก hunger ทำไมมันลดเร็วจังเนาะ อาจจะเพราะว่า Minecraft Update หรือเปล่า ไม่รู้สิว่าทำไมไอ้ hunger มัน อะไรนะ มันลดเร็ว รู้สึกมันลดเร็วเนี่ย ลดอีกแล้ว ปึ๊บ แล้วก็เดี๋ยวตัดต้นไม้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวรีบโค่นต้นไม้ทิ้งเลย จึ๊บ จึ๊บ โอเค เฮ้ย ไม้อันหนึ่ง แล้วก็ไอ้ต้นนี้ด้วย ไอ้ต้นเนี้ย <coughs> รู้สึก เจ็บคอมากเลยตอนนี้ <sighs> แล้วก็อาจจะเอาต้นนี้ออกด้วย เอาต้นนี้ออก ปึ๊บ ปึ๊บ คัน โอเค ต่อไปก็ มานี่เอา sugar cane มาวาง แต่ละจุด จึ๊บจึ๊บเอ้ย อันนี้ไม่ได้จะวาง2อัน วางอันเดียวพอ จึ๊บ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  จึ๊บปึ๊บ เอ้ย ไอ้ต้นนี้ เดี๋ยวโค่นด้วย ปึ๊บ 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 จึ๊บ โอเค จึ๊บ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 ปึ๊บ จึ๊บปึ๊บ เอ้ย บังอีกอะปึ๊บปึ๊บปึ๊บ <coughs> โอเค นะครับ ก็อันนี้ก็เป็นฟาร์ม sugar cane ของเรา นะครับ เป็นฟาร์มเวอร์ชันใหม่ นะครับ จากเวอร์ชันเก่ามีแค่นั้น เดี๋ยวรอบนี้มีเยอะกว่านี้อีก <laughs> มีเยอะแบบได้รู้เลยนะครับ ว่า มันเจ๋งจริงอะไรจริง นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเอาเก็บไปก่อนไอ้พวกนี้ นะครับ แล้วก็ส่งเดี๋ยวดูซิว่ามันน่าจะเผาเสร็จแล้ว เผาเสร็จแล้ว เดี๋ยวเก็บไปก่อนอันนี้ แล้วก็เอาออกมา เอามาทำเป็นบล็อกแล้วกัน ปึ๊บ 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 ทำไมไม่ทำเป็นเลย จึ๊บ แบบนี้นะ ปึ๊บ ปึ๊บ เอ้ย ปึ๊บ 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 เอามาประดับ เดี๋ยวเอาไปประดับอะไรดีวะเนี่ย อันนี้ เอาไปประดับประตู Nether แล้วกัน ให้มันดูห้าวๆหน่อย เอา ประดับแบบนี้แล้วกัน จึ๊บ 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 ปึ๊บ 1 2 3 4แล้วก็วางตรงนี้อีก4แล้วก็ปึ๊บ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 โอเคโดยประมาณนี้ ทำอะไรต่อดีวะเนี่ย เอาเป็นว่าเดี๋ยวอันนี้วางแบบนี้แล้วกัน ใช้ให้มันหมดไปเลยปึ๊บโอเคเรียบร้อยนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปเก็บวีทก่อนละปึ๊บตอนนี้รู้สึกโปเตโต้นี่มันโตช้ามากเลยเนี่ยขนาด part ที่9แล้วมันยังโตไม่เสร็จเลย <sighs> เมื่อไหร่มันจะโตสักที ที่ไอเนี่ยโตเอาโตเอาโตไวจัง จึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเค แล้วก็ตรงนี้ตรงนี้จึ๊บจึ๊บ ปึ๊บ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  <sighs> รู้สึกแบบ แต่ว่าสงสัยต้องอยากได้คือตอนนี้คืออยากได้ฟาร์ม pumpkin ไม่ก็ฟาร์มเมลอนอ่ะมันหาของกินง่ายอันนั้นอ่ะ ซึ่งไอเนี้ยพวกเนี้ยมันต้องหาเดินไปเดินมาถึงจะเจอแบบไม่ใช่ว่าเจอง่ายๆซะด้วย <sighs> โอเคตอนนี้ก็ได้มาเพิ่มมาอีก28อันแล้ว แล้วก็เดี๋ยวเอาไป เดี๋ยวก่อนนะแกะมันหลุดมาได้ไง ช่างแม่งเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาเก็บแกะเข้าไปดีกว่า เดี๋ยวนะ เดี๋ยวพยายามเอ้ยมองดิอย่าเมินดิ โอ้แหลก เอาแกะมาดิมาดิมาดิ มาดิ เข้ามาเข้ามา เข้ามาดิโห มันไม่เข้ามาอ้อประตู เฮ้ยไม่ได้จะใช้ โอ้ยบ้า เอ้ยอย่าออกอย่าออกดิ <sighs> เดี๋ยวรู้สึกมันจะยากเอ้าออกไป3ตัวโอ้โห เดี๋ยวฆ่าทิ้งแล้วกันไอ้3ตัวนี้ เดี๋ยวเอาวูมาทำอะไรดี มองมานี่มองมานี่ เฮ้ยหลุดมาอีกเหรอ ไม่ได้จะใช้เลย เอ้ยเข้ามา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 ไอ้2ตัวนู้นนะเข้ามาดิ นั่นแหละเดี๋ยว ปึ๊บ โอเค มาเรียบร้อยละ ที่สุดก็เอามา feed ต่อ แล้วก็จะได้ลูกแกะมา ตอนนี้เริ่มไอ้แกะเริ่มโดนละ เดี๋ยวทำเป็นแบบแกะหลากสีดีกว่า เอา สีกับสีนี้แล้วกัน ไม่รู้จะย้อมสีได้หรือเปล่านะ <coughs> ไม่รู้เหมือนกัน ได้นี่หว่า ปึ๊บปึ๊บ <laughs> ได้แกะหลากสี เดี๋ยวเอาแกะสีแดงด้วย จิ๊บ ปึ๊บ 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 <coughs> แล้วก็ ปึ๊บ <laughs> แกะแฟนตาซีครับ ปึ๊บ ปึ๊บ <laughs> พอละ เปลือง โอเค ก็ ผสมสีเรียบร้อยแล้วก็เอามาเก็บครับ ไอ้ส่วนอันนี้เดี๋ยวเราไม่ใช้เพราะว่าสีมันใกล้เคียงกับสีขาวก็เลยไม่อยากใช้เท่าไหร่ คันหัว โอเค นะครับ แล้วก็ขอทำการจบ part นี้เพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กด Favorite และอย่าลืมคอมเมนต์ว่าคุณชอบกันหรือเปล่านะครับ แล้วก็ขอทำการจบแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ